สวัสดีพี่น้องเนาะ พอๆกับช่องสาวตุ่มบันตะแง่คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ สาวตุ่มมาเดินย่นเนาะพี่น้อง ก็เลยมาพ้ออัน เพิ่นให้ลง มาถวายพระพรอัน องค์ผ้าเนาะ ว่าเพิ่นป่วยเป็นเอ็นยาง ก็ให้เพิ่นเศร้าไว้ๆสาวตุ่มก็เลยสิมาลงนามถวายพระพรเพิ่นเนาะ ที่โตนเพิ่น ฮักเพิ่นอยู่นะ นี่ล่ะ เห็นแล้วก็โอ้ยเนาะคนเฮา พ่อนตายนั่นน้ำห้อยอยู่บาดยางเนาะ จักสิเป็นจังไดล่ะเพิ่นตอนนี้ก็ได้หันว่าอาการ บ่สุดแต่ว่าส่ง สาวตุ่มก็เลยสิลงนามถวายเพิ่นเนาะ ก็สิไปกราบอัน ถวายพระพรเพิ่นแล้วก็สิมาลงนามบ่นี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมีตังไว้ถ่ายเฮานั่งเนาะ มีตังแล้วก็มีสมุดไว้ถ่ายเฮานั่งแล้วสาวตุ่มก็สิอันลงนามถวายพระพรเพิ่นเนาะ ก็งามเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าไว้ๆเด้อเนาะแม่น บ่คือเก่าก็ให้สวงให้เศร้า ขอให้องค์พาหายจากอาการประชวรนะเจ้าค่ะ ยังไงเสีย พวกเราก็ยังรัก แล้วก็เป็นห่วงองค์พานะคะ เดี๋ยวสาวตุ่มสิไปอัน ลงซื้อเนาะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณนึงแล้วสาวตุ่มก็สิไปลงซื้อ ถวายพระพรองค์ผ้าเนาะก็ผู้ใดว่างก็มาถวายพระพรองค์ผ้าเด้อสิใส่แว่นตาหลายอันแน่อันนึงเป็นแว่นตากันแดดอันนึงเป็นแว่นตาอันอ่านหนังสือเนาะพี่น้อง เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาสันซื้อเล่าเนาะ ไปลงน้ำกัน ค่ะพระพุทธเจ้า ถวายพระพรแล้วแล้วพี่น้องสาวตุ้มกะสิ ขอให้องค์พระเนาะ หายจากอาการประชวร แล้วก็กลับมาเป็น มิ่งขวัญ ของคนไทยเนาะสาวตุ้มก็ยังฮักเพิ่นคือเก่า ฮักอัน พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าจั่งใดกะ ฮักองค์พระจั่งซั้นล่ะ ได้ข่าวเพิ่นสาวตุ้มก็ตกใจเนาะ แต่ว่า สิกลับมาคือเก่าคิดว่าบ่ดอก มื้อนั้นสาวตุ้มได้เบิ่งข่าวในพระราชสำนักเนาะ ว่าอันพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่10กับอัน พระราชินีเนาะ ใส่ชุดดำออกมา ให้พรประชากรประชาชนเนาะ สาวตุ้มก็เป็นรูปสงสัยแหมพี่น้องว่าฮ้วย คือบ่ใส่ชุดสีฟ้าอิหยังซี้นะ มาอวยพรประชาชนของพระองค์คือใส่ชุดสีดำ มันก็เฮ็ดให้มีความสงสัยเนาะ ก็ถ้าฟังแต่ข่าว ก็อันเฮ็ดจั่งซี้เนาะเพื่อหวังความว่าจั่งซี้ของฝรั่งก็คือหวังว่าให้เหตุการณ์ต่างๆมันดีขึ้นเนาะ แต่ว่า ลึกๆ คิดว่า <laughs> เว้าไปมันก็โอ๊ยเว้าแล้วก็ขนคิงลุกเนาะพี่น้อง สาวตุ้มฝากคลิปสั้นๆคลิปถวายพระพร องค์ภา ให้ส่วงให้เซา ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะตอนนี้สาวตุ้มอยู่สนามบิน ดอนเมืองเนาะ ชีพจรลงตีนกำลังสิเดินทาง อีกแล้วแล้วก็สาวตุ้มก็สิไปกินข้าวเนาะมันต้องกินยา หลังจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อสาวตุ้มก็สิมีคลิปใหม่ๆ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สาวตุ้มไปเนาะมาให้พี่น้องได้เบิ่งฝากขอบคุณแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ